เอาสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว พี่น้องมารับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปที่พามาดูเมื่อรอบเช้าครับ รอรถมาเก็บกู้นะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วครับ ทีมงานเก็บกู้โดยรถ เสียสลาวุธเรานี่เองครับผม เอารถลงนะครับ ได้แบ็คโฮใหม่มา ช่วยงาน
ไปเลย
น้องบัวคงเดชเจอกันอีกแล้ว
ขาประจำขาประจำ
ขาประจำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
EFC
ครับ
ท่าน เลย
ต้องเอารถแบ็คโฮลงไปข้างล่างครับ แต่ไม่งั้นไม่ได้ครับผมต้องไป อยู่ในน้ำครับ ในคลองครับ กว่าแต่รถแบ็คโฮจะจมด้วยครับ
มีเชือกวะล่ะ โอ้ยมีเกียร์ลงก่อนแล้วมันตัดไม่ง่ายกว่าเออ
หลายกระทอก
ตามจริงไม่โคไม่ต้องลงล่างก็ได้ โอ้ยออก
เอา สรุปว่าจะเอาแบ็คโฮเดินลงมาข้างล่างนะครับ จะโกยหินออกก่อนนะครับเอารถขึ้นก่อน แข็งดีอยู่ นี่ครับ หน้าการไฟฟ้าครับ หน้า โอ้แกนขนาดเลยวะ แข็งกี่ดีเลย โอ้ <laughs> วันสีลมโมแมนตัวนี้ เอาลูกก้อนมาพ่อหรือเอาแม่ก้อนเนี่ย
เอาได้กว้างก็ได้เดี๋ยว
ฮะ
พง
คือบ่เอาลูกก้อน
ยับรถออกไปให้มันได้ช่วงให้มันเด้คอยพอดี ยับรถไปให้มันได้ช่วง
เอาจะเอาขึ้นพร้อมกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ มาแล้วเซลล์สุริยา โน่น้องบัวลำพู ดูแลหลังการขายหน่อยครับ ดูแลหลังการขายหน่อย
ได้เลยได้เลย
ฮะ
ได้เลยพี่ดูแลอยู่ให้ทีมงานมาดูแลแล้ว
ดูแลหลังการขายหน่อยครับ
ผมเด็กมาดูแลแล้วผมเด็กมาดูแลแล้ว
มันเป็นเพราะอะไรมันทำไมถึงลงครับเนี่ย
ผมเด็กแล้วผมเด็กแล้ว เดี๋ยวมา ผมมาเด็กแล้วว่ะ มาเด็กเลย โอ้ยลุงไปอยู่ใกล้ๆเขาไปเลย
เคยเห็นจอดโดนหรอครับขั้นเนี่ย
แม่นครับ จอดรถแล้ว
เจ้าของท่านมาเอาอ่ะ
เจ้าของคน มาเบิ่งไว้แล้วกำลังหามืออยู่ครับ
อ๋อ เป็น3 cc ป่ะครับยัง
3 ซีมาตรฐาน3 ซี
เห็นจอดอยุตะโดนแล้วสนอก
มันจอดรถแล้วก็จะ หลายๆอย่างแล้วไป
เบิ้งพร้อม ยังไม่พร้อม โอ้โหโอ้โหโอ้โหฝาขางเด้อ ขวดออกเพราะมันเบาบางยังน้อยกับพ่อแล้วละ อ๋อเตรียมตัวครับ ดึงขึ้นพร้อมกันทีเดียวนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ เอาโอเคครับก็ เตรียมพร้อมดึงนะครับปิดทางช่องทางจราจรนะครับผมก็ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับสำหรับ ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาครับ อุบัติเหตุครับเกิดขึ้นแล้วก็ต้อง ก็ช่วยกันครับ ดึงขึ้นพร้อมกันนะครับทีเดียว แม่ลูกนะครับ ทีเดียวครับ สองคัน ลุ้นกัน โอ้โห โซ่ยังไม่ได้ล็อกเลยนี่ ล็อกแล้ว เดี๋ยว โซ่ <laughs> โซ่มันหลุดเนี่ย โซ่หลุดโซ่หลุด
แย่ข้างล่าง ช้าไม่ได้ต้องไว
<laughs>
ว่าปิดถนนไง
ปิดถนนต้องไวครับ คนที่ทำงานแบบนี้ ต้องจวดต้องคล่องแคล่วครับ อ๋อ โอ้ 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 กระบะข้างเนี่ยมันก็แข็งแรงดีนะ
ล้มยังไงก็ล้มล้มล้มทั้งคู่ ย้อนจะวิ่งล้ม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 
เพิ่นเฮ็ดจั่งใด
ถ้าเส้นก็ล้มเนี่ยแล้วก็ว่า
เออ
จะวิ่งมาได้
ถ้าบ่แมคโครมาอยู่จั่งใดก็บ่ได้ดอกเนี่ย เฮ็ดจั่งใดวะ อ่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูหน่อย ร่องรอยเสียหายอะไรไหม อุ๊ย ยังวะ ฮะ
หลายเที่ยเลย
เหล็ก
มันลวดยังไม่ได้ใส่เลย
โอ้ย เจ้าก็ตำเหมือนกันบ่
แม่นครับ ปากผู้บินกล้องหลอด
โอ้โห ดินมันนิ่มครับ มันก็เลยไม่มีอะไรเสียหายเลยครับ เนี่ย หูกระจกก็ไม่เป็นไรครับ กระจกเนี่ย ไม่เป็นไรเลยครับ ทีนี้ก็อยู่ที่รถยกแล้วครับ ว่าจะยกยังไงถึงจะทำให้ขึ้นไปได้แบบปลอดภัยครับ ถอดลูกก่อน
ปลาลำโพงครับพี่ ครับ ลำโพงมันเบี้ยวหรือเปล่า
เบี้ยว ตรงเป๊ะ